ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวความรักสถิตเป็นเกษตรอยู่ในภพความรัก มีดาวคู่มิตรใหญ่กลุ่ม แต่ก็เป็นดาวอริด้วย ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส สถิตอยู่ในภพมหาเสน่ห์ ก่อนย้ายเข้าภพวินาศ เสน่ห์แรง มีคนเข้าหาเยอะ ปัญหาก็เยอะ รักแท้จะรอดพ้น รักฉาบฉวยจะพ่ายไป คนโสดสนิท มีคนเข้าหาเยอะ หนึ่งในนั้นมีคนรักจริง แต่ไม่กล้าจีบตรงๆ มาเนียนๆแบบเพื่อน คุณค่อยๆดู รอพิสูจน์ว่าใครคือรักแท้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เจ้าเสน่ห์ทั้งคู่ มีตัวเลือกเพิ่มทั้งคู่ อย่างเชิงกันดูว่าจะคุยซ้อนไหม ถ้าไม่ก็เป็นรักแท้ที่พร้อมจะชัดเจน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ารักมีปัญหา จะมีคนใหม่มาทำให้โลเล ถ้าไม่วอกแวก หันหน้าเข้าหากัน ร่วมมือกันแก้ปัญหา ก็ผ่านบทพิสูจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงครึ่งปีแรก โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดและนัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ เกดไม่มียันอย่างรู้นะคะ เป็นการทำนายตามหลักสถิติค่ะสำหรับช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศีเกิด ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนาราศี และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าสิงห์ ดาวพระราหูเป็นดาวความรัก สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนความรัก เกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคงเหนียวแน่น ดังนั้นจะต้องมีความรักอยู่รอบตัวชาวสิงห์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน
ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันมีคนเข้าหาเยอะถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วมันก็ยังมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาด้วยส่วนคนรักเนี่ยเขาก็ยังวนเวียนไม่ไปไหนหรือแม้แต่คุณมีคนที่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรถ้าแม้ว่ามันจะยังไม่ชัดเจนแต่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ไม่ค่อยจะห่างคุณเท่าไหร่ทีนี้ความรักเนี่ยมันก็ต้องเจอบททดสอบอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่ามันมีดาวพระเสาร์เข้ามาสถิตร่วมด้วยในช่วงต้นต้นปีดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์แล้วก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริก็คืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งมากุมกันกับดาวพระราหูดังนั้นความรักมีคู่แข่งหรือความรักมีอุปสรรคปัญหาแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวความรักของคุณเรียกว่าคู่โชคเทวฤทธิ์ก็ทำให้คุณมีเสน่ห์แรงจัดๆคนรักก็มีเสน่ห์แรงจัดๆปัญหาส่วนใหญ่จึงอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่สามหรือรักซ้อนที่พยายามจะเข้าแทรกแซงไม่ได้ว่าพอดาวพระเสาร์เข้ามาจะทำให้ความรักเหือดแห้งแต่บางทีมันเป็นความรักที่มีมากจนเกินไปตรงนี้ต้องระมัดระวังอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสยังส่งผลดีเพราะว่าในช่วงต้นปียาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเป็นภพเรือนมหาเสน่ห์ดาวพฤหัสก็ส่องแสงถึงดวงชะตาดาวพฤหัสเป็นดาวบุญนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะคบซ้อนคุยซ้อนน่ะแต่ตัวคุณเองอ่ะก็ไม่น่าจะทำหรอกถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่แล้วแล้วมีคนเข้ามาใหม่แต่ถ้าทำนั่นแปลว่าบุญน่ะส่งแสงไม่ถึงคุณนั่นแปลว่าศีลธรรมเนี่ยอาจจะมีการบกพร่องไปก็ต้องไปพิจารณาในขณะที่คนรักของคุณอันนี้ไม่แน่เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าสู่ภพความรักเลยดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกระตุ้นให้คนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะวอกแวกได้แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันคือช่วงเวลาพิสูจน์มันคือบททดสอบความรักมันก็มีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้าแทรกแซงหรือบางทีไม่ได้มีใครเข้าแทรกแซงแต่มีปัญหาอื่นก่อนเพราะว่าดาวอริเนี่ยก็คืออุปสรรคปัญหาอาจจะเป็นหน้าที่การงานของคุณหน้าที่การงานของเขาทำให้ยุ่งวุ่นวายกับชีวิตตรงนั้นมีความตึงเครียดหรืออาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาเช่นพ่อแม่เราไม่ชอบเขาพ่อแม่เขาไม่ชอบเราญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงที่เข้ามาวุ่นวายปัญหาเนี้ยอาจจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยจูงมือกันไม่แน่นพอจนเกิดช่องว่างที่มันห่างเกินไปและทำให้มันมีอีกคนนึงเข้ามาแทรกได้ซึ่งมันก็มีโอกาสที่เข้ามาแทรกได้ทั้งทางฝั่งคุณและทางฝั่งเขาก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าจะรักมั่นคงไหมถ้าแม้มันมีปัญหาอะไรก็ตามอาจจะมีการเบื่อหน่ายกันไปบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ยังจูงมือกันแน่นพอไม่ให้มันมีช่องว่างระหว่างกันห่างจนเกินไปบุคคลกลุ่มคนที่สามก็เข้าแทรกแซงไม่ได้ก็แปลว่าผ่านบททดสอบเป็นรักแท้ไม่ใช่รักฉาบฉวย มันก็จะผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปได้ ดาวพระเสาร์นี่ก็จะย้ายออกในที่สุดนะคะในช่วงวันที่สิบสามกุมภาก็ย้ายออกไปแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆความรักก็จะโล่งๆเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นช่วงเวลาความรักหวานแหววโรแมนติกเลยใครก็ตามที่ผ่านบททดสอบในช่วงต้นปีไปได้นะคะก็จะมีเวลาพักในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานะรับวาเลนไทน์เลยสิบสี่กุมภาเนี่ยดาวพระเสาร์ก็ย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะยาวไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็จะมีความรักที่ดีมีความชื่นมื่นคนโสดสนิทเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความรักเข้ามาในช่วงต้นต้นปีเลยที่ดาวพระเสาร์ยังอยู่เนี่ยก็ต้องดูดีๆมันจะมีคนไม่จริงใจเยอะอยู่เหมือนกันแต่ในบรรดาคนไม่จริงใจมันมีคนรักจริงหวังแต่งอยู่ด้วยคุณต้องเฟ้นต้องหาเพราะบางทีคนเข้าหาเยอะเนี่ยเราก็ดูเร็วๆไม่ได้ต้องใช้เวลาแต่ว่าคุณเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยส่องแสงถึงดวงชะตาทำให้คุณมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็ไม่เร่งรีบเร่งร้อนอะไรในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันที่คุณก็ไม่ได้รีบหรอกค่ะคุณก็ค่อยๆดูค่อยๆเรียนรู้ศึกษาใครก็ตามที่เป็นรักฉาบฉวยเนี่ยเขาจะอยู่ไม่นานหรอกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้เล่นด้วยเขาก็กระเด็นออกไปส่วนคนที่รักจริงเนี่ยเขาจะรอเขาอยู่รอจนกระทั่งดาวพระเสาร์ย้ายออกแต่บางทีมันไม่เกี่ยวว่าเขารอดาวนะแต่คือรอว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจนั่นแหละค่ะซึ่งพอดาวพระเสาร์ย้ายออกก็มีเกณฑ์ทีเดียวว่าคุณจะเปิดใจแล้วตอนนั้นแหละไอ้คนที่มันไม่จริงใจมันก็กระเด็นออกไปหมดแล้วเหลือแต่คนจริงใจอยู่แค่หนึ่งคนซึ่งคุณก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้ คนที่เป็นคนคุยยังไม่ชัดเจนก็เหมือนกันเกณฑ์ที่จะพัฒนาเนี่ยก็คือต้องรอให้ผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างในช่วงต้นต้นปีไปก่อนนะมันอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณวอกแวกอยากคุยซ้อนหรือทำให้เขาวอกแวกอยากคุยซ้อนแต่ถ้าไม่มีการคุยซ้อนเลย สามารถพัฒนาเปลี่ยนสถานะไปเป็นคนรักที่ชัดเจนได้เลยในช่วงกลางเดือนกุมภาไปทีนี้จะมีปัญหาใหม่เข้ามาในระลอกใหม่ในช่วงกลางๆปีนั่นก็คือช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพเรือนที่ดีไปสู่ภพเรือนเสียหายคือภพเรือนวินาศดาวพฤหัสเป็นดาวบุญอย่างที่บอกไปนะคะเป็นดาวศีลธรรมเมื่อดาวศีลธรรมเข้าสู่ภพเรือนเสียหายดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มากระตุ้นเตือนคุณในเรื่องของศีลธรรมเนี่ยเขาจะกระตุ้นเตือนได้ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมแน่นพอก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงดาวดวงใดเลยคุณก็กระตุ้นเตือนตัวเองเสมอๆว่ามันมีโอกาสนะที่เราจะทำอะไรหมิ่นเหม่ศีลธรรมไปได้ในเรื่องของความรักดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวความรักที่อยู่ในภพเรือนความรักเป็นเกษตรก็จริงอยู่แต่ดาวพระราหูเมื่อมาอยู่ในภพความรักเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทด้วยค่ะพินทุบาทจากดาวพระราหูราหูคือดาวแห่งกิเลสนะดังนั้นมันก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะถ้าแม้ว่าคุณได้พัฒนาอะไรกับใครเนี่ยในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีแฟนอ่ะคนที่มีคู่นะคะในพื้นดวงมีคู่นะคะคุณควรจะมีแฟนชาวสิงห์ไม่ควรจะโสดหรอกยกเว้นคุณยังอายุยังไม่ได้เหมาะกับการที่จะมีแฟนแล้วหรือไม่เอาแล้วนะคะถ้าเกิดว่า ช่วงวัยของคุณได้แล้วคุณเป็นดวงที่มีคู่คุณควรจะต้องมีแฟนนะในช่วงเดือนที่บอกไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอประมาณกลางๆปีนะคะมิถุนายนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอบททดสอบอีกระลอกหนึ่งแต่จะเป็นบททดสอบที่เข้ามาทางฝั่งคุณมากกว่าแล้วนะเพราะตอนนี้ดาวศีลธรรมมันไม่ได้ส่งผลดีกับคุณเท่าไหร่แล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะวอกแวกได้แต่ถ้าคุณไม่วอกแวกนะหรือมีปัญหาอะไรก็ตามแล้วคุณทั้งคู่ฝ่าฟันจูงมือกันแน่นพอไม่วอกแวกกับใครเลยคือเวลามีปัญหาเนี่ยเราควรจะหันหน้าเข้าหากันแล้วปรึกษากันไม่ใช่พอมีปัญหาแล้วเบือนหน้าออกจากกันแล้วไปหาคนอื่นเข้ามาทดแทนเพื่อที่จะทำให้เราลืมลืมปัญหานั้นไปโดยที่ไม่ได้แก้ปัญหานั้นอันนั้นนะถือว่าไม่ใช่คู่แท้นะแต่พอมีปัญหานะมีความรู้สึกสั่นคลอนมีความรู้สึกคลอนแคลนอะไรก็ตามแล้วมีการเตือนกันหันหน้าเข้าหากันจูงมือกันแน่นพอก็คือผ่านบททดสอบเหมือนกันทีนี้ในช่วงต้นปีเนี่ยบททดสอบเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ามาทางฝั่งคนรักคนคุยของคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางปีบททดสอบเนี่ยจะเข้ามาทางฝั่งคุณถ้าผ่านหมดก็ไม่มีปัญหาก็แปลว่าเนี่ยคือรักแท้ค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายคุณมีโอกาสเลือกได้สวยหล่อเลือกได้เลยทีเดียวไพ่ในตำแหน่งของคนที่จะเข้ามาเป็นความรักเนี่ยคนที่จริงใจจะเข้ามาในลักษณะของการเป็นเพื่อนไปก่อนเพราะได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าหนึ่งก็คือเขาอาจจะเห็นว่าคุณมีตัวเลือกเยอะเขาก็เลยไม่ได้กล้าเข้ามาจีบแบบจริงจังเพราะกลัวว่าคุณจะไม่สนไม่เอานะสองก็คืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะแล้วเขาก็เลยกลัวเสียเพื่อนก็เลยยังเนียนๆอยู่ในรูปแบบของเพื่อนแต่พยายามทำให้มันพิเศษมากกว่าเพื่อนหน่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็ค่อยๆดูในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่สามถ้วยนี่คือไพ่ของเพื่อนแต่เป็นเพื่อนที่มีความพิเศษนะคะดังนั้นชีวิตของคุณในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยมันไม่ได้เหงาหรอกมันมีเพื่อนมันมีสังคมมันมีคนเข้ามาให้คุณได้เล็งๆได้มองๆได้ศึกษาดูใจเพียงแต่ว่าคุณจะศึกษาดูใจในรูปแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณคุยซ้อนคุยหลายคนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ความเป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วค่อยๆดูว่าใครจริงจังจริงใจใครใจร้อนใครเร่งเนี่ยก็ไปก่อนเลยเพราะว่าคุณไม่รีบก็ค่อยๆดูแล้วเดี๋ยวมันจะเหลือเหลือคนที่เขาจริงจังจริงใจเอาไว้ในช่วงประมาณมีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้คุณมีโอกาสมีแฟนได้นะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ยพอมิถุนาเนี่ยอย่างที่บอกดาวศีลธรรมเนี่ยมันย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายมันอาจจะมีบททดสอบอะไรเข้ามาอีกแต่พอมาดูไพ่คุณได้ไพ่พระนั่นแปลว่าเชื่อว่าคุณมีศีลธรรมมากพอที่ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาคุณก็ไม่วอกแวกแต่ทีนี้พอไพ่พระเนี่ยตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วถ้าดูจากไพ่นะคะคุณอาจจะยังไม่เลือกใครก็ได้นะอาจจะคบเป็นเพื่อนไว้ให้หมดแล้วคุณยังรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในช่วงต้นปีแล้วอยู่ยาวๆมาจนถึงกลางปีเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้คุณอาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องเร่งรีบพัฒนาอะไรคบกันแบบเป็นคนคุยกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษไปก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ายังเป็นไพ่คนโสดอยู่เลยดังนั้นชาวสิงห์เนี่ยมันก็เป็นไปได้สองทางหนึ่งคือในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยคุณอาจจะตกลงเป็นแฟนกับใครสักคนที่คุณดูว่าเขาจริงใจ แต่ในช่วงกลางกลางปีเนี่ยอาจจะมีการถอยนะเพื่อมาคิดทบทวนอะไรบางอย่าง หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามาแทรกกลางทำให้ต้องถอยความสัมพันธ์ออกมา แต่ว่าไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการปรารถนาดีต่อกันอยู่ เพราะฉะนั้นบททดสอบบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องพิสูจน์กันไปยาวๆยาวกว่าแค่ครึ่งปีนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคุณน่ะรู้สึกว่าคุณอยากดูให้ถ่องแท้ให้แน่ใจ ดังนั้นคุณอาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครเลย ตลอดในช่วงเวลา หก เดือนแรกของปีนี้คบทุกคนเป็นเพื่อนให้หมดนะสุดท้ายก็ยังเป็นคนโสดอยู่แต่เป็นคนโสดที่คุณมองว่าเดี๋ยวใครก็ตามที่อยู่นานๆอยู่ยาวๆรอคอยการพิสูจน์ความรักแท้ได้เนี่ยคุณก็อาจจะตกลงปรงใจกับคนนั้น แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้คุณอาจจะคิดว่ามันยังสั้นไปสำหรับเวลาหกเดือนที่จะพิสูจน์รักแท้กับใครสักคนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่ของคนมีเสน่ห์ไพ่ประจำตัวเขาก็ได้ไพ่คนเจ้าเสน่ห์มีเสน่ห์ทั้งคู่แล้วก็ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่เลขสามดังนั้นมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเพิ่มด้วยกันทั้งคู่ทีนี้ก็เป็นบททดสอบแหละเป็นบททดสอบชิ้นดีเลยเพราะตอนนี้เนี่ยคุณทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าเราจะไปคุยกับคนใหม่คุยซ้อนแล้วคิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรอ่ะจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่จริงๆแล้วมันก็คือไม่ดีเพราะว่าคุยกันมาเนี่ยคุยกับใครก็คุยกันทีละคนดีกว่าถ้าไปคุยซ้อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่แหละแปลว่าเราไม่ได้มีความรักและเราแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองมองเห็นคนรักคนคุยเป็นสินค้าถ้าเราทำอย่างนั้นก็แปลว่ามันไม่ใช่ความรักมันคือความฉาบฉวยหรือถ้าเขาทำก็เช่นเดียวกันมันคือความฉาบฉวยทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยมันเป็นไพ่ judgment คือการประกาศกล้องหรือคือการแฉนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปคุยซ้อนอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้พอรู้ก็จะประกาศกล้องเลยว่าไม่เอาแล้วไม่ไปต่อเพราะมันคือรักที่ฉาบฉวยไม่ว่าจะเป็นคุณทำหรือเขาทำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการไปคุยไปวอกแวกเลยไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไพ่ที่เสียจนเกินไปนะถ้าไพ่เสียรักซ้อนจริงๆเลยมันคือสามดาบนะคะดังนั้นเนี่ยสามไม้เท้าแบบนี้เนี่ยมองว่ามีสังคมเพื่อนฝูงเยอะนะมีเรื่องของการมีไปงานปาร์ตี้ไปงานสังสรรค์ไปงานเฮฮาร่วมกันแล้วบางทีออกงานด้วยกันในฐานะเพื่อนแต่จริงๆเรารู้กันอยู่ในใจว่าเราเนี่ยกำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสนุกชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยมันมีความคึกคักแค่ยังไม่ได้เป่าประกาศแต่มันมีโอกาสที่จะได้เป่าประกาศซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาพฤษภาด้วยซ้ำแต่บางทีถ้าจะล่วงเลยไปถึงมิถุนาก็ไม่ผิดไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นการประกาศกล้องก็คือไม่ว่าจะประกาศเพื่อเลิกคุยไปเลยนะเนื่องจากว่ามันมีการคุยซ้อนหรือประกาศเพื่อที่เราจะคบหากันชัดเจนเพราะว่าได้ผ่านบททดสอบไปแล้วว่านี่คือรักแท้ขนาดมีตัวเลือกเพิ่มด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่มีการวอกแวกเลยนั่นแปลว่ามันรักกันแล้วแหละเพราะฉะนั้นจะไปเก็บเป็นความลับอยู่ทำไมก็เป่าประกาศกันไปเลยว่าเราทั้งคู่เป็นแฟนกันค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ คุณได้ไพ่ราชาดาบเขาได้ไพ่ราชินีดาบ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคุณผู้ชายนะคะ ไพ่ไม่ได้มีเพศ แต่เป็นไพ่ของลักษณะนิสัยในช่วงนี้ ซึ่งคุณได้ไพ่ของคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหา แต่ก็เป็น perfectionist เหมือนกัน เขาก็เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะ แต่เขาเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็มีความเป็น perfectionist ด้วยกันทั้งคู่ ทีนี้มันน่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามา เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่เลขสามนะคะสามดาบนะ ปัญหาก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ปัญหาอะไรที่มากั้นกลางระหว่างคุณกับเขานะทำให้คุณกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน หรือจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงพ่อแม่ญาติพี่น้องที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงหรือจะเป็นเรื่องของรักซ้อนก็ได้ ปัญหาตรงนี้ทำให้คุณทั้งคู่ต้องหันหน้าเข้ามาถกกันแล้ว เพราะว่าราชาดาบกับราชินีดาบเป็นนักแก้ปัญหา ทีนี้เราก็ต้องมาดู ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานที่มันเยอะยุ่งวุ่นวายหรือหรือว่าบุคคลที่สามหรือกลุ่มคนที่สามที่ไม่ได้มาในรูปแบบของรักซ้อนเนี่ยเชื่อว่าคุณทั้งคู่หันหน้าเข้าหากัน แล้วคุยเคลียร์กันได้ จริงๆแล้วราชาดาบกับราชินีดาบเนี่ยก็เป็นคนคู่กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเก่งในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยกันทั้งคู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเป็นดาบก็คือมันมีความเป็นอริแก่กัน มันมีไลฟ์สไตล์เอ่ยมันมีทัศนคติเอ่ยในบางอย่างที่มันแตกต่างกัน แต่เวลาหันหน้าเข้าหากันเพื่อที่จะแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยจะทำได้ดี ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาแล้วหันหน้าเข้าหากัน นั่นแปลว่าเนี่ยคือคู่แท้ ถึงแม้ว่าจะเจอสามดาบก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าคุณมีดาบที่ใหญ่กว่าทั้งคุณและเขาเลย คุณเป็นราชาดาบเขาเป็นราชินีดาบ ราชากับราชินี คือผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถเอาชนะปัญหาเหล่านั้นได้ แล้วก็สามารถจบด้วยไพ่หนึ่งเหรียญ นั่นก็คือไพ่ของความหวังใหม่ๆ นั่นคือไพ่ของการริเริ่มใหม่ ปัญหาก็มันจบไป เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยความรักที่มัน smooth ดีๆ แต่ถ้ามันเป็นปัญหารักซ้อน อันเนี้ยมีโอกาสว่าจะไม่ไปต่อ เพราะราชาดาบกับราชินีดาบไม่ยอมอยู่แล้วในเรื่องของรักซ้อนนะ เพราะฉะนั้นมันมีปัญหา มันก็มีคนใหม่เข้ามา เพราะสามดาบเนี่ยก็แปลว่ามันมีคนเข้ามาแทรกกลาง ซึ่งถ้าเข้ามาในรูปแบบของมือที่สามแล้วมีใครคนหนึ่งวอกแวก มันไม่น่าจะได้ไปต่อนะ น่าจะมีการทะเลาะกันใหญ่โตเลยแหละตามลักษณะดาบที่ขึ้นมาเยอะแยะขนาดนี้ และไพ่จบไพ่สรุปคือไพ่ของการริเริ่มใหม่ นั่นแปลว่ามันมีการเลิกกัน แล้วไอ้คนที่ไปวอกแวกนั้นน่ะก็จะไปริเริ่มใหม่กับคนที่ไปวอกแวก ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ